ก็สวัสดีครับผม silverjoe16 นะครับผมวันนี้นะครับคือรายการไม่มีรายการอะไรครับผมก็วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของแอป Bilibili อิไตคิโบจิก็ พูดถึงเรื่องแอปนั้นแหละครับผมตามชื่อคลิปอ่ะจะพูดถึงแอปนี้กันนะครับผมทั้งเรื่อง ซับในแอปหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยแล้วก็เรื่องการสมัครงานของเขานะครับผมนี่พูดด้วยนี่พูดด้วยโอเคงั้นก็เดี๋ยวคุยกันเลยกันก็ผม มองว่าเขาเป็นแอปใหม่นะ เขายังเป็นแอปใหม่อยู่นะครับผมตอนแรกผมก็ด่าเขาเหมือนกันแหละ ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ด่าเขานะผมว่าซับไม่แย่จังซับ ไม่ดีไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่นั่นแหละครับผม ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยนะตอนนี้ผมบอกเลยนะอันนี้ผมพูดเรื่องของซับในแอปก่อนนะผมตอนนี้เขาก็พยายามทยอย แก้ทยอยแปลใหม่แล้วนะฮะก็ให้เวลาเขาหน่อยนิดนึงนะครับผมก็บางเรื่องเนี่ย เขาทยอยแก้แล้วนะบางเรื่องก็ยังไม่ได้แก้โอ้โหอนิเมะเยอะมึงจะแก้ทันได้ยังไงให้เวลาเขาหน่อยนะครับผม โอเคแล้วก็เรื่องสมัครงานเนี่ยผมไม่มีปัญหาอะไรครับผมอย่างไอ้นักพากย์บวกตัดต่อเดี๋ยวตามรูปอะนักพากย์บวกตัดต่อเนี่ย600ถึง 2,500 อันนี้ไม่มีปัญหาครับผม ถ้าตัดต่อแบบทำคอนเทนต์เนี่ยไม่มีปัญหาถ้าพากย์ขั้นตอนก็ได้ผมว่างพอดีฮะรับ 2,000 2,500 รับได้หมด <laughs> ว่างพอดีผมสมัครไปแล้วผมเป็นนักพากย์ให้ Bilibili นะฮะครับผม อันนี้ถ้าเห็นตาผมหลอกแหลกเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกดูผมดูจอคอมนะครับ <laughs> แล้วก็อันที่สอง คือตัดต่อ ตัดต่อครับผมตัดต่อนี่ไม่มีปัญหาเลย ถือว่า มันเป็นพาร์ทไทม์ไงงานทั้งหมดที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นพาร์ทไทม์หมดนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ไหม ก็มันคิดเดือนก็ได้เยอะอยู่นะเดือนหนึ่งอ่ะหลักหมื่นหลัก 20,000 อ่ะ ถือว่าคุ้มนะครับแต่อันที่รับไม่ได้คือนักแปลนะครับผม เขาบอกว่ารับ N1 ครับผมรับ N1 เฉพาะการฟังเท่านั้นรับเฉพาะผู้ที่สนใจ N1 โอ้โห ดูเงินเนี่ย 1,000 ถึง 2,000 ปัดโท ผมบอกเลยน้อยไปครับผมถ้าให้เขาสัก 2-3 หมื่นอะไรหลักหมื่นขึ้นหลัก 60,000 ขึ้นเนี่ยเขาน่าจะมาแน่นอนนะฮะแต่ผมเห็นมีคนสมัครไปแล้วล่ะหลายคนแล้วล่ะในกลุ่มเขานะผมในกลุ่ม Facebook ที่ผม อันนี้ไปผมสมัครเป็นนักพากย์นะไม่ได้สมัครเป็นนักแปลนะครับผม ไม่ได้สมัครเป็นนักแปลนะฮะ ก็โอเคก็มีคนสมัครไปแล้วล่ะเขาบอกว่าเนี่ยตามใต้คอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขารับเฉพาะคนที่สนใจไม่สนใจก็ไม่ต้องมาครับผม รับเป็นพาร์ทไทม์นะฮะก็จะแปลแบบเป็นเรื่องๆไปนะฮะผมก็ให้โอกาสเขาสักนิดนึง นะครับอย่าเพิ่งไปด่าอะไรเขานะฮะก็ ทยอยแก้ทยอยสมัครงานเป็นพาร์ทไทม์อยู่นะผมก็ให้โอกาสเขานิดนึงนะครับโอเค พูดแค่นี้แหละเหนื่อย ทางนั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด donate ที่เรื่องของว่าบาทที่บาทที่บาทที่ชั้นด้านล่างนะครับผมโอเคนะครับก็ see you again next video แล้วครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกันเย้เฮ้